จะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถกดเงินคริปโตมาเป็นเงินบาทได้ และจะดีแค่ไหน ถ้าเราใช้บิตคอยน์ซื้อข้าวผัดกะเพราได้ แบบค่าธรรมเนียม 0%ใครสนใจไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับผมเบนซ์จาก techdlife.com เช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่จะทำให้วิถีชีวิตการใช้คริปโตของเราเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ แพลตฟอร์มที่ว่าก็คือ Wanda Exchange นั่นเองครับ ซึ่งปกตินะครับคนที่อยู่ในโลกคริปโตอย่างเราๆนะครับเราไม่สามารถที่จะเอาคริปโตเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นว่าเราต้องการจะเข้าไปร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วเราต้องการจะเข้าไปซื้อของเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวคริปโตเนี่ยไปจ่ายได้โดยตรงนะครับหรือแม้แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะกดเงินออกมาจากตู้ ATM นะครับให้กลายเป็นเงินบาทนะครับโดยที่เราใช้กระเป๋าคริปโตนั่นเองนะครับซึ่งคนที่อยู่ในโลกคริปโตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับคือเงินแทบจะทั้งหมดเลยครับส่วนใหญ่มักจะอยู่ในคริปโตทั้งนั้นเลยดังนั้นเนี่ยเงินบาทเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยจะมีถูกไหมฮะซึ่งถ้าเกิดเราต้องการจะออกเป็นเงินบาทเนี่ยเราก็ต้องทำหลายขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาตัวคริปโตของเรานะครับโอนกลับไปที่ Exchange ต่างๆนะครับแล้วก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับเพื่อให้กลายเป็นเงินบาทแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะเอาเงินบาทเนี่ยโอนกลับมาที่ธนาคารแล้วถึงจะถอนออกมาใช้ได้นะครับผมนี่ก็คือปัญหาหลักนะครับที่เรามักจะเจอกันในหมู่คนที่ใช้คริปโตนั่นเองนะครับซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับจะหมดไปนะครับโดยที่ Wanda Exchange เนี่ยจะมาทำให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากเงินที่เรามีเป็นคริปโตนะครับสามารถที่เอามาใช้ในโลกจริงได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะครับและก็ค่าธรรมเนียมแทบจะเป็นศูนย์เลยด้วยซ้ำนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหากันเต็มๆนะครับก็ฝากกดแชร์ไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับอย่าลืมว่าหลายๆคนนะครับที่ดูคลิปของเรายังไม่ได้ Subscribe กันเลยนะครับฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับผมแล้วถ้าเกิดคุณ Subscribe เรียบร้อยแล้วนะครับไปดูข้อมูลกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักกันก่อนว่า Wanda Exchange คืออะไรนะครับ Wanda Exchange นะครับไม่ได้เป็นตลาดซื้อขายคริปโตเคอเรนซีนะครับผมแต่ว่าเป็นบริการหนึ่งที่จะมาช่วยให้เราสามารถที่จะใช้ตัวเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับไปใช้ในโลกจริงได้นั่นเองนะซึ่ง Wanda Exchange นะครับเป็นบริการเสริมจากทาง Pay Bitcoin นั่นเองนะครับผม Pay Bitcoin เนี่ยนะครับเป็นบริการที่สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถซื้อบ้านหรือว่าซื้อคอนโดนะครับได้ด้วย Bitcoin นั่นเองนะครับโดยผมจะเปิดไปให้ดูดังนี้นะครับก็คุณก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับผม ในหน้าเว็บเนี่ยของ paybitcoin.in.th นะครับ คุณจะเห็นว่าในนี้จะมีทั้งเรื่องการเช่านะครับการ sell นะครับผมการขายเนี่ยเห็นไหม คือเราสามารถเช่าได้นะครับด้วยราคาที่เป็น Bitcoin นะครับอันนี้อย่างตัวนี้เป็นการขายนะครับอยู่ที่ 1.417 BTC นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้จ่ายตัว Bitcoin นะครับเป็นการซื้อตัวคอนโดได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนถัดมาก็จะเห็นว่ามีเรื่องของการเช่าด้วยนะครับเห็นไหมอยู่ที่ 0.043 Bitcoin นะครับ เนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเห็นว่ามีพื้นที่หลาย ๆ ที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พัทยานะครับอย่างเช่นพัทยาอย่างนี้ลองเข้าไปดูอันนี้ก็เป็นของทางพัทยานะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยมี ตัวบ้านที่ขายอยู่นะครับเนี่ยอยู่ที่25บิตคอยอย่างเงี้ยนะครับ6บิตคอยอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือตัวนี้สามารถซื้อขายได้จริง ๆ แล้วนะครับโดยหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่ามีบริการแบบนี้อยู่ซึ่งจริง ๆ ถือว่าสะดวกมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะเก็บเงินส่วนใหญ่ไว้เป็นคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบิตคอยเป็น Ethereum เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวคริปโตต่างๆนะครับมาสามารถใช้ในการซื้ออสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ได้เลยนะครับจบไปสำหรับตัว Pay Bitcoin นะครับกลับมาที่ Wanda Exchange กันบ้างนะครับสำหรับ Wanda Exchange นะครับจะเป็นบริษัทจากต่างประเทศนะครับที่เข้ามาตั้งอยู่ในไทยด้วยนะครับผมซึ่งมีคนไทยอยู่ร่วมอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องของทีมงานนะครับในหัวข้อถัดไปนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้มาดูกันก่อนนะครับว่าบริการของทาง Wanda Exchange เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับโดยลักษณะการใช้งานจริงๆก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็คือเรานะครับแค่มีตัวแอปพลิเคชันของทาง Wanda นะครับรวมถึงมีเหรียญต่างๆนะครับที่เราได้มีอยู่แล้วในตัวคริปโตที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ร่วมกับตัวแอปตัวนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะซื้อของนะครับเช่นซื้อข้าวหรือว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ไปที่ร้านนั้นนะครับผมร้านนั้นๆเนี่ยก็จะมีตัว POS นะครับอยู่ที่ตัวหน้าร้านนะครับ POS ก็คือ Point of Sale นั่นเองนะครับ Point of Sale ตัวนี้มันก็คล้ายๆกับเครื่องที่ใช้ในการรูดบัตรเครดิตอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเป็นการใช้ในการสแกนเพื่อที่จะรับเหรียญแล้วก็แปลงเหรียญตัวนี้จากเหรียญคริปโตนะครับให้กลายเป็นเงินบาทนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราได้สแกนครับเป็นการจ่ายทางคริปโตนะครับก็จะถูกแปลงนะครับให้กลายเป็นเงินบาทให้กับร้านค้านั่นเองนะครับโดยทางร้านค้านะครับจะไม่จำเป็นต้องรู้จักตัวคริปโตเคอเรนซีมาก่อนนะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้ใดๆเลยนะครับเพราะว่าเขาจะได้รับเป็นเงินบาทอย่างเดียวนั่นเองนะครับผมเพราะว่านี่คือปัญหาหลักๆเลยนะครับที่เราไม่สามารถที่จะใช้ตัวคริปโตในการซื้อขายของให้กับคนอื่นได้เพราะว่าคือตอนนี้มีเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่เราใช้คริปโตกันอยู่นะครับแต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยยังไม่รู้จักด้วยซ้ำนะครับว่ามันคืออะไรแล้วก็ใช้กันยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยจะสะดวกมากๆเลยสำหรับทางร้านค้าที่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เลยนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีคืออะไรนะครับแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าเขาจะได้รับเป็นเงินบาทนั่นเองนะครับและไม่เพียงแต่ที่จะซื้อของเล็กๆน้อยๆครับจากร้านสะดวกซื้อเรายังสามารถที่จะเอาไปจองหรือเช่าโรงแรมได้นะครับหรือว่าจะจ่ายค่าแท็กซี่นะครับหรือว่าจะเป็นการซื้อบ้านเลยก็ตามนะครับผมหรือแม้แต่จะจองตั๋วเครื่องบินอะไรก็แล้วแต่นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยทาง Wanda เนี่ยเขาต้องการจะทำให้มันครอบคลุมในชีวิตประจำวันของเราทั้งหมดนี้เลยครับสำหรับผมเองผมว่าบริการแบบนี้คือมันค่อนข้างจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปเลยนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งครับโดยเขาได้ทำการเปรียบเทียบนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะโอนเงินนะครับผ่านทางธนาคารเนี่ยไปจาก ในประเทศไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก 2-5 วันนะครับแล้วก็มีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับแต่สำหรับทาง Wanda นะครับก็คือถ้าเกิดเราใช้ผ่านเครื่อง POS ตัวนี้นะครับมันก็จะแบ่งออกมาเป็นส่วนที่ 1 ก็คือถ้าเกิดว่าเราจ่ายด้วย Bitcoin นะครับเป็น Ethereum หรือว่าเป็นตัวเหรียญ USDT นั่นเองนะครับเราก็จะใช้เวลาเพียงแค่ 20 นาทีนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมค่อนข้างต่ำนะครับผมแต่อีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เหรียญ V นะครับหรือเหรียญของ Wanda Exchange เองนะครับคือตัวนี้จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 10-30 วินาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับก็คือค่อนข้างใกล้ศูนย์มากๆนะครับโดยแผนที่เขาต้องการจะขยายการเติบโตนะครับในประเทศไทยก่อนเลยนะครับก็คือว่าเขาต้องการที่จะขยายก็คือโดยในปี 2021 นะครับเขาต้องการที่จะขยายให้ได้ครับ 1,000 แห่งนะครับผมและภายในปี 2022 นะครับเขาต้องการขยายให้ได้ 10,000 เครื่องนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าสามารถขยายได้ถึง 10,000 เครื่องในประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับและก็จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเรานะครับที่เป็นคนที่ใช้คริปโตเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช้ในการเทรดนะครับใช้ในการซื้อสินทรัพย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น NFT หรือว่าเล่นเกมอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่เอาเงินหรือกำไรรายได้ต่างๆที่เราเป็นเก็บไว้เนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะครับและทาง Wanda นะครับก็มีแผนทางธุรกิจนะครับที่จะขยายตัวโมเดลนี้ให้ออกไปในทั่วโลกนะครับก็คือเริ่มที่แถบเอเชียก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับสิงคโปร์เกาหลีญี่ปุ่นฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียและอินเดียนะครับผมซึ่งประเทศเหล่านี้นะครับก็จะได้รับการเริ่มการใช้ก่อนนั่นเองนะครับและที่ดีไปกว่านั้นนะครับเขายังมีบริการอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว ATM นั่นเองนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญคริปโตเคอเรนซีอยู่ในมือนะครับเมื่อเราอยู่ในไทยและเราเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับและเมื่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับได้รับการติดตั้งตัว ATM จากทาง Wanda แล้วนะครับก็หมายความว่าเราสามารถที่จะกดเงินนะครับออกมาจากตู้คริปโตได้เลยนะครับผมโดยที่เราก็สามารถได้ออกมาเป็นเงินเยนได้เลยนะครับซึ่งเงินเยนตัวนี้เราก็สามารถเอาไปซื้อของในประเทศญี่ปุ่นได้ทันทีเลยครับซึ่งหมายความว่าในขณะที่เราเดินทางข้ามประเทศครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินของประเทศนั้นๆอยู่ในมือเลยนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตัวกระเป๋าของเรานะครับที่อยู่ในตัวมือถือของเราเนี่ย ไปกดที่ตู้ต่างๆนะครับตามประเทศต่างๆที่เราไปนะครับแล้วก็จะสามารถที่จะได้เงินเป็นเงินในสกุลของประเทศนั้นๆได้เลยครับอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ผมอยากใช้มากๆนะครับ <laughs> เวลาไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องแบบไปนั่งแลกเหรียญอะไรให้มันยุ่งยากครับเพราะว่าเงินส่วนใหญ่เราเป็นคริปโตอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตู้ ATM ที่ใช้ถอนคริปโตตัวนี้นะครับก็จะมีroadmap ดังนี้นะครับก็คือในปี 2022 นะครับช่วง quarter 2นะครับก็จะเริ่มวางในประเทศต่างๆแล้วนะครับผมส่วนค่าธรรมเนียมนะครับใน BTC นะครับ ETH แล้วก็ USDT เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับในการกด แล้วก็เหรียญอื่นๆนะครับจะอยู่ประมาณ 1-8% ส่วนเหรียญ VA นะครับจะมีค่าธรรมเนียมเป็น0นั่นเองนะครับซึ่งตู้ ATM นี้นะครับทาง Wanda นะครับได้เรียกว่า AI ATM นะครับโดยทาง Wanda นะครับใช้การวิเคราะห์พื้นฐานของเหรียญองค์ประกอบของภาพรวมนะครับราคาในอดีตทางเทคนิคดอกเบี้ยการซื้อขายความเชื่อมั่น bullish bearish ทั้งหลายนะครับรวมถึงเว็บไซต์ทางการเงินและเว็บบอร์ดการลงทุนต่างๆนะครับเขาได้ใช้ข้อมูลเหล่านี้ครับใช้ในการ predict หรือใช้ในการพยากรณ์ราคาของตัวเหรียญต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้ตรงและแม่นยำนะครับในการที่จะกดเหรียญเงินออกมาจากตู้ ATM นั่นเองนะครับเพื่อทำให้ส่วนต่างระหว่าง2ฝั่งเนี่ยต่างกันน้อยมากๆทำให้สามารถที่จะได้เงินที่ค่าธรรมเนียมต่ำนั่นเองนะครับผมสำหรับ AI ATM ตัวนี้นะครับ ยังใช้การปรับปรุง UX UI ด้วย AI อีกด้วยนะครับนั่นหมายความว่าปุ่มต่างๆนะครับหรือการโชว์แสดงผลในหน้าจอของ ATM เนี่ยจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามการใช้งานที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเขาจะใช้ AI ในการตรวจจับและเรียนรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนะครับที่แบบบางทีเรากดข้ามขั้นตอนนะครับหรือว่าเราใช้เวลาในการอ่านข้อมูลนานเกินไปนะครับเช่นแบบว่าเราเข้าไปกดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าปุ่มนี้กดตรงนี้ถูกหรือเปล่าหรือว่าจะต้องกดอีกปุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยเขาใช้ AI ในการเรียนรู้ว่าส่วนนี้นะคนเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจได้อย่างง่ายๆนะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะคิดว่าเฮ้ยเราควรจะต้องมีการเปลี่ยนตัวหนังสือที่อยู่บนปุ่มหรือเปล่านะครับให้มันเข้าใจง่ายมากขึ้นหรือว่าเปลี่ยนตัวตำแหน่งของปุ่มนะครับให้ไปอยู่ในจุดที่สามารถเข้าใจง่ายแล้วก็กดได้อย่างไม่มีผิดพลาดนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าคนที่สามารถจะใช้งานตัวนี้ก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับน่าจะเคยเจอนะครับตัว ATM ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับบางธนาคารนะครับก็จะมีปุ่มบางอย่างที่เราไม่สามารถจะเข้าใจได้ง่ายนะครับหรือว่าเป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างงงนะครับหรือว่าปุ่มเนี่ยมันอยู่ในจุดที่มันกดแล้วมันไม่แน่ใจว่ามันต้องกดปุ่มบนหรือปุ่มล่างนะครับมันอยู่ตรงกลางๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราน่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเจออยู่แล้วนะครับเพราะในส่วนนี้ทาง Wanda เขาได้ใช้ AI นะครับในการปรับปรุงส่วนนี้เพื่อทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและก็รวดเร็วนั่นเองนะครับโดย AI ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับได้รับความร่วมมือกับ partner ที่ชื่อว่า Candao นะครับผมซึ่งเป็น Decentralized Social Network ซึ่งทาง Candao เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้าน AI อยู่แล้วนะครับและได้ร่วมเป็น partner กับทาง Wanda นะครับในการช่วยพัฒนาเรื่องของ AI ให้กับตู้ ATM นั่นเองนะครับผมมาดูทีมของทาง Wanda Exchange กันบ้างนะครับจากภาพที่เห็นนะครับคุณก็จะเห็นว่ามีทั้งคนต่างประเทศนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในไทยรวมอยู่ในทีมด้วยนะครับผมซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ดีนะครับเพราะว่าเรามีคนไทยนะครับอยู่ในทีมในการพัฒนาเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะออกแบบได้เข้าใจคนไทยมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจถึง nature นะครับหรือว่าวัฒนธรรมของคนไทยว่าเขา มีวัฒนธรรมการใช้งานอะไรแบบไหนนะครับก็จะสามารถปรับปรุงได้ตามการใช้งานของคนไทยได้ดีขึ้นนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ ในเมื่อมีคนไทยอยู่ในทีมนะครับดังนั้นเนี่ยการติดต่อจากผู้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นคนใช้งานอย่างเราๆเนี่ยเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถติดต่อกับคนไทยได้โดยตรงนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ทางภาษาอื่นๆนะครับในการติดต่อก็สามารถใช้ภาษาไทยในการติดต่อได้เลยนั่นเองนะครับและทาง Wanda ก็มีการขออนุญาตจากทางกลตแล้วนะครับซึ่งส่วนนี้จะเสร็จสิ้นอย่างเร็วนะครับก็คือภายในปีนี้นะครับปี 2021 หรือยังช้าก็คือใน quarter 1ของปี 2022 นั่นเองนะครับและหากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว Wanda Exchange นะครับก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าตัว Facebook Page นะครับแล้วก็ตัว Telegram นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ต่างๆนะครับไว้ที่ด้านใต้วิดีโอนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปลองดูกันได้ครับผมว่าการดำเนินงานเนี่ยเข้าไปถึงไหนแล้วนะครับจะเริ่มใช้ได้เมื่อไหร่นะครับผมก็ลองเข้าไปดูกันนะครับสุดท้ายนี้ก็คือบริการนี้ผมคิดว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับซึ่งมันจะมาตอบโจทย์กับคนที่เป็นสายคริปโตอย่างเราโดยแท้นะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยแทบจะ 100% เนี่ยเงินอยู่ในคริปโตทั้งนั้นเลยนะการเอาเงินออกมาเนี่ยมันค่อนข้างยุ่งยากนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการมีบริการแบบนี้เข้ามาช่วยให้เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เนี่ยถือว่าสุดยอดไปเลยครับสำหรับข้อมูลต่างๆของ Wanda Exchange ก็จะมีประมาณนี้ครับถ้าหากใครชอบให้ผมรีวิวตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่น่าสนใจก็สามารถกดแชร์และ Subscribe กันหน่อยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ